มาช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมือง
เออ
เขาพูดชัดเจนเลยว่าเราจะต้องมาช่วยกันทำงานนะ
เออ
เพื่อประเทศชาติ
นะ อาจารย์ก็มาช่วยทางสาขาประถม
ใช่
ตั้งแต่เริ่มตั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษาเลย
ใช่
อาจารย์มาเป็นหลักทางด้านประถม
คุณสโรจน์ก็หมด
เออฮะ
เขาจบประถมเลยโดยตรงก่อนเราอีก
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ เขาเป็นครูประถมมาก่อนด้วย
ใช่
ช่วงมาใหม่ๆลำบากมากเลยนะอยู่ที่ประสานมิตร
โห
<laughs> ตอนช่วงนั้นยังเป็นท้องนาอยู่เลย เดินทางก็ลำบาก
ใช่
อืม ช่วงนั้นมีอาจารย์เก่าๆก็มีอาจารย์หม่อมได้มาอย่างไง
เฮ้ยหม่อมนะน่าสงสารลูกตายไงตอนนั้นลูกอายุ5
ฮะ อ๋อ
ขวบแล้วประสานมิตรมันยังเป็นบึงน้ำตรงนั้นน่ะ
ฮะ
แล้วก็เป็นหน้าบ้านหม่อมอะ ตอนหลังนี่ไม่มีนะไม่มีคำว่า บ้านหม่อมไม่มีคำว่าบึงน้ำนะ
อืม
ตอนสมัยนู้นน่ะ
อืม
บ้านหม่อมมันอยู่ไอ้ที่ประสานมิตรน่ะ
ครับ
แล้วลูกหม่อมอายุ5 ขวบก็ตายตกน้ำตาย
อ๋อตกน้ำตายอ๋อก็ยังมีลูกสาวอยู่
หม่อมเสียใจโอ้ยยังมีตอนหลัง
เออยังมีลูกสาวยังเจอลูกสาวเขาอยู่
สงสารจังเลยนะ
อ๋อฮะ ฮะ
จำได้เลยอะ
ฮะ
ก็มีเด็กตกน้ำตายคนหนึ่งที่ตรงหลังตึกสาม
อ๋อ
จำได้ไหมตึกสามสมัยโน้น
ช่วงนั้นตายบ่อยนะตกน้ำตกคลองแสนแสบ
มันไม่บ่อยอะแต่ว่า
ตกบ่อ
เมื่อไอ้นี่มันจำได้ไหมสมัยโบราณคุณอาจจะไม่ทันมั้ง
ฮะ
แต่พอตึกสามลงกระไดตึกหลังตึกสามไปปั๊บนะ
ฮะ
เดินไปอีกนิดเดียวแค่นี้แค่นี้นะก็มีสะพาน
ครับ ใช่สะพานไปโรงอาหาร
ไอ้สะพานนั่นน่ะตรงนั้นน่ะข้ามไปแล้วก็
เออ
เป็นคลอง ก็กว้างโขนะแค่นี้นะ
ฮะ
คือพวก
อืม
นักศึกษาก็ตายที่ตรงนั้นคนหนึ่งตอนที่มันยุ่งกัน
อืม
แต่ว่าที่ตรงหลังตึกสามเลยพอดีนะเดี๋ยวนี้ดูเหมือนไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วเขาถมหมดแล้วถมหมดแล้ว
คู่คลองไม่มีแล้ว
ตอนอยู่นั่นก็ถือว่ามีตึกสามที่อาจารย์อยู่ตั้งแต่แรกเลยเหมือนกันทำงาน ตั้งแต่ต้นเลยจนกระทั่งถึงอาจารย์เกษียณ
ใช่อยู่ที่ตึกสามเลย
เออ อาจารย์ก็อยู่ชั้นสองมาตลอด
ชั้นสองตรงไอ้หัวกระไดนั่นน่ะ ยังจำได้เลย
ช่วงนั้นลูกศิษย์เกเรเยอะเหมือนกันอาจารย์ต้องคอยเคี่ยวเข็น
ก็น่าดูก็น่าดู
ช่วงแรกๆอาจารย์สอนตั้งแต่รุ่นดรทรงศักดิ์เลยว่ารุ่นก่อน
ตรงกับไป
เออเออเออ ก็มี
จำได้ฉันยืนหัวกระไดที่ตึกสามอะ
ฮะ
วันนั้นจะสอบ ยังจำได้เลย
เออ
เขาก็ขึ้นกระไดมา เป็นกฎของอาจารย์ศิลาว่าถ้าผมยาวเลื้อยเฟือยนั้นไม่ให้เข้าสอบ ขึ้นกระไดมาแล้ว เจอเรายืนจังก้าเลยนะจังก้าเลยหัวกระไดเลยนะ ไม่พูดสักคำนะ พอชี้มือปั๊บนะ กลับหลังหันกระโดดลงกระไดมันอีก7 นาทีจะเข้าห้องสอบแล้วสายอัดกระโดดลงเลย
เออ อืม
ไปแล้วไปที่ไหนรู้ไหมไปบ้านพันโลงเอาตะไคร้ของบ้านพันโลงนั่นไปคว้าหมับเข้าไปนะห้ำเองนะตัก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 เอาให้มันสูงขึ้นไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้เข้าสอบ
อืม
เดี๋ยว พอกลับมาเนี่ยนะเราดูแล้วเหลืออีกเท่านั้นนาทีเท่านี้ทีกระโดดขึ้นได้มา3 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 2 ขั้น สวัสดีครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งเข้าห้องไปเลย
ช่วงนั้นก็เข้มงวดกันนะ ใครผิดระเบียบผิดวินัยไม่ได้นะฮะ
ฉัน ไม่รู้ มันไม่ใช่รุ่นนั้นนะ
ครูบาอาจารย์คอยดูแลกันมาก
มันมีคุณยายคนเนี้ย
ฮะ
ก็เด็กมันล้อฉันไง
อ่า
มันมายืนที่หน้าห้องไอ้ตรงนั้นนะไอ้หัวกระไดห้อง3อ่ะไอ้ตึก3อ่ะ
เออ เออเออ
แล้วมันก็ว่าไงรู้ไหมมันเอาไม้บรรทัดมา ไม้บรรทัดนะ
เออ
มันวาง อาจารย์ศีลา มันแบบเนี้ย แล้วไอ้อีกคนก็ต่อด้วยเหล็ก แปลว่าอาจารย์ศีลาไม้บรรทัดเหล็ก มันร้าย แต่จำได้เลย
เออ
ไอ้ที่เป็นนักเขียนเขียนลงหนังสือพิมพ์เขียนอะไรนั่นนะ
อืม
วันนั้นน่าสงสารมากเลยกลัวอาจารย์ศีลามาก
อืม
กฎคือกฎระเบียบคือระเบียบอาจารย์เคยพูดอย่างนี้เป็นเสมอ
อืม
ฉันไม่ไว้หน้าให้ใคร เธอทำผิดไม่ได้
อืม
พูดคำเดียวแล้วก็ชี้มือไป
อืม
เขาก็ เข้มงวดเขาก็รู้นะว่าเราเอาจริงอะนะเพราะงั้นเขาก็เข้มงวดกับตัวเขา
อืม อืม อืม
แล้ววันนั้นน่ะ เจ้าเผลอหรือไงไม่รู้ดูดบุหรี่อยู่
อืม
ก็เห็นอาจารย์มันเนี่ยมันม้วนบุหรี่เข้าไปในมือเนี่ยนะ
อืม
ไอ้เนี่ยแล้วก็ไหม้สงสารที่สุดเลยพอรู้เขาเนี่ยบอกเลยฉันเรียกมาตัวต่อตัว
สมัยนั้นห้ามสูบบุหรี่ห้ามเดินสูบบุหรี่ไม่ได้เลย
เขาแอบสูบกัน
เออ
บางทีเรานึกว่า เรา อะไรอะเราเข้มงวดเนี่ย
อืม
มันเป็นแค่ตัวอย่าง
เออ
เราไม่อยากจะให้เออเฟ้อเออเตอ
อืม
วันนั้นน่ะน้อยดันมาสูบเอาที่ตึกสามไม่รู้ ว่าเจ้าแม่อยู่ที่นั่น
<laughs>
เนี่ยพอม้วนปั๊บเข้าไปเนี่ยเขา
เออพอง ดับไม่ทัน
สงสารจังเลย
เออ
ยังจำหน้าได้อยู่เลย
อืม
แล้วนะ เท่าที่รู้นะตอนหลังมาเรียนตอนที่เรียนปริญญาโททำงานนี้คนไม่ได้นะ
อืม
ไปนั่ง ซึมฉันบอกซึมกระทึม
อืม
ไม่ใช่ซึมกระทือซึมกระทึม สูบซะจนกระทั่งไอ้ ฝอยของไฟ
อืม
บุหรี่อ่ะ
อืม
มันไป อะไรทำผ้า
อืม
ไหม้เป็นจุดๆนะอ้าวเสื้อกลายเป็นผ้าลูกไม้ไป
เออ เครียดมาก
คือเราพูดอะไรเนี่ยมันไม่ใช่พูดธรรมดา
เออ
เรามักจะพูด ขันๆนิดๆเนี่ย
เออ
อ้าว เสื้อกลายเป็นผ้าลูกไม้ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็พวกลูกศิษย์ก็ต้องส่วนมากจะเกรงอาจารย์นะกลัวเหมือนกัน
โดยมาก
นะฮะ
เอาจริงเหมือนกัน
เอาจริง ช่วงแล้วลักษณะของดรสาโรจน์เป็นไงฮะลูกศิษย์กลัวไหมหรือว่าเกรงมากไหม
คุณสาโรจน์โอ้เขารัก
นะเข้มแข็งเข้มงวดใช่ไหม อืม
ความคิดของฉันนะจะผิดจะถูกไม่รู้นะความคิดของฉันแปลเอาเองว่าเด็กพวกนั้นน่ะ
นะ
จริงใจ รักคุณสาโรจน์
อืม
เพราะความดี
ครับ
ไม่ใช่เพราะรูปหล่อไม่ใช่เพราะว่า ตามใจคนโน้นตามใจคนนี้ไม่ใช่เพราะความดีของคุณสาโรจน์
อืม อืม
แล้ว ถ้าจะให้แปล ลงไปอีกขั้นหนึ่งนะเพราะเขารู้ว่าคุณสาโรจน์ก็รักพวกนักเรียน
อืม
ทั้งหมดนั้น